นะคะถ้าหากว่าในส่วนของผู้ปกครองเองนี่ก็ถือว่าฮัมดุลิลละห์ท่านคงที่จะดีใจมากมายไปกว่าควรนาอีกนะคะขอชาทำอะไรเนี่ย
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ไม่ใช่แค่ผู้ปกครองอย่างเดียวคณะครูเองนะคะก็แอบลุ้น
จ้ะ จ้ะ อ่าฮะ
เพราะว่าเราก็ใหม่แกะกล่องกันจำนวนมากเลยนะคะ
แกะกล่อง นะเป็นลักษณะใหม่แกะกล่อง
ใหม่แกะกล่องถอดด้ามแบบว่าไม่เคยใช้งานที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ
อือฮึอือฮึ
นักเรียนใน ส่วนการให้บริการที่เป็นทั้งด้านน้ำชาแล้วก็ร้านอาหารนะคะแต่ว่าไม่ได้แกะกล่องมาแบบว่าไม่ได้ผ่านการฝึกซ้อมนะคะคือเราฝึกซ้อมมาแล้วแหละนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดข้อผิดพลาดหรือว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
มีขาดตกบกพร่องสิ่งใดๆนะคะก็ขอมาอัพด้วยนะคะ
อ่าฮะ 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 โอ้ยตอนนี้เริ่มเห็นนะคะมีอาหารที่นำออกมาจากในบริเวณด้านในนี่จะมีวอฟเฟิลนี่
นี่
ลูกชิ้นแอบมอง
อาจารย์บุคอรีหนีเลยอ่ะ
อันนี้คุณนะไม่สามารถที่จะเดินไปดูด้านในได้นะเขามีอะไรขายกันบ้างก็แอบมองอยู่ด้านนี้แหละใครเดินผ่านมาคุณ นิจ๋า อันนี้น่าจะเป็นกะเพราเนื้อย่าง เดินไปถามเลยดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวคนเขาจะไม่เดินทางนี้ละกลัวนะทั้งที่มันเป็นทางออกของเขานะ
จริงๆแล้วน่าจะเดินไปถามนะว่านี่ค่ะเดี๋ยวนี้จอดรถตรงไหนคะนี่กลับด้านไหนคะนี่ใช้บริการรถรับส่งคันไหนคะอะไรอย่างนี้
แล้วก็เป็นกังวล
น่าสนใจแฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเหยื่อรายถัดไปโอ้ตอนนี้ทุกคนกำลังสับขาจึงงั้นฉันเปลี่ยนซอย
ค่ะ ณตอนนี้นะคะก็อัลฮัมดุลิลละห์ดูว่าแขกก็เริ่มที่ทยอยกันมานะคะ อัลฮัมดุลิลละห์เลยนะคะกิจกรรมเวทีของเรานะคะจะเป็นในช่วงของหลังมักริบนะคะคืนนี้เป็นกิจกรรมเวทีของนักเรียนชั้นอนุบาล1และนักเรียนชั้นปีที่1นะคะเพื่อความไม่สับสนนะคะชั้น 1กับอนุบาล1นะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็
โอ้ยทำไมกุ้งค่ะ
นอกจากเป็นกิจกรรมของดารุลอาบิดีนของเราแล้วนะคะเราก็ได้
นี่
โรงเรียนสอนและศึกษานะคะมีกิจกรรมหนึ่งที่
ครูนา ขออนุญาตครูริมจะหนีเราไปแล้ว
คุณครูริมค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ครูริม อะไรกุ้งค่ะ
อย่าเพิ่งไป กลับมาก่อน
ครูริม
มานั่นหน่อย มาเยือน ที่บ้านเกิดเมืองนอน
ครูริมนี่ไม่ใช่คนสุเหร่าเขียวนะ
ครูหนูครูหนู
ครูริมนี่ครูหนูครูริมนี่แอบก่อนแอบทวงคืนครูริมคนสุเหร่าแดงนะคะ
ครูหนู
หนูก็เรียกสักครูริมอาจารย์อับดุลกะริมคนตรงนะคะท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่
ครับครั้งหนึ่งสมัยก่อนนะที่เราได้เคย
ที่
อยู่ร่วมอุดมการณ์
นะคะ
นะแล้วก็บัดนี้การเวลาเปลี่ยนแปลง ก็เลย ต้อง
แต่ครูริมก็ยังเป็นครูของหนูอยู่เสมอ
ห่างๆนิดหนึ่ง
นะคะก็ยังเป็นครูของเราชาวสุเหร่าแดงอยู่เสมอนะคะขอบคุณนะคะ
ก็ยังผูกพันเหมือนเดิมแหละนะเพราะว่าบ้านเดิมอยู่ที่นี่
ค่ะ
ยังไงก็ต้องไอ้นั้นด้วยถ้าสมมติว่าหากว่าต้องการ ก็พร้อมเสมอ
ต้องการ นี่ทุกคนได้ยินแล้วท่านอิหม่ามก็ได้ยินแล้ว
คือ ก็อย่างนี้แหละนะ
นะคะค่ะอัลฮัมดุลิลละห์นะคะ
ชีวิตการเรียนการสอน
ค่ะ
นะ ก็ขอให้ครูทั้งสองท่าน
ค่ะ
นะก็สานต่อนะครับชุมชนของสุเหร่าแดงเรื่อยๆไป
อามีอินชาอัลลอฮ์ค่ะ
โอเคนะอินชาอัลลอฮ์
ค่ะ
ขออัลเลาะห์ตะอาลาได้โปรด ประทานนะครับสิ่งที่ดีงามนะครับความสำเร็จทุกประการ
อามีน
ให้กับชุมชนตรงนี้นะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
อายุยืนยาวนะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะอินชาอัลลอฮ์ครับ
อามีน อามีนค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณนะคะขออนุญาตเรียกครูรีมเนาะ
ขอบพระคุณ เราเรียกครูรีมนะคะตอนครูรีมเนี่ยนอกจากที่สอนเราสมัยที่เราเป็นเด็กๆแล้วเนี่ยตอนที่เราเป็นครูนะคะครูของโรงเรียนดารุลอาบิดีนเนี่ยก็มีการเรียนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ท่านอิหม่ามก็ได้เชิญอาจารย์อับดุลกะรีมนี่แหละมาสอนในเรื่องของการคัดลายมือให้กับคณะครูของดารุลอาบิดีนของเราด้วยนะคะอันนี้ถ้าหากว่าคุณครูลายมือสวยก็ด้วยนี่แหละค่ะ
ค่ะ
มาจากคุณครูส่วนหนึ่งก็คืออาจารย์อับดุลกะรีมคนตรงนี้แหละค่ะที่เป็นผู้สอนการคัดลายมือให้กับครูดารุลอาบิดีนนะคะย้ำเลยว่าสอนตอนโตนะคะสอนตอนเป็นครูนี่เลยนะนอกจากสอนตอนเด็กแล้วนี่ตามมาสอนยันตอนเป็นครูนี่เลยนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะเป็นที่รักของทุกคนเป็นที่รักของอัลลอฮ์จ้า
ค่ะมาชาอัลลอฮ์นะคะอัลลอฮ์ให้ครูรีมนะคะอิจฉา ตาร้อน อัลลอฮ์ให้นะคะท่านมีทายาทที่แบบ ไม่อยากจะบอกว่าเท่าไหร่แล้วเพราะเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน12หรือ13มาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้นะคะ
ก็ทำดีเลยละอัลลอฮ์ให้จ้ะ
อัลฮัมดุลิลละห์
มีอีกไหม
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีคนเปลี่ยนซอยแล้ว ในช่วงนี้เรายังไงคะเราพักเสียงก่อนดีไหมเอ่ย นะ
โอเคไปได้นะ
เดี๋ยว
คุณนาเราลองไปทางด้านนู้นไหมอ่ะถ้า อินชาอัลลอฮ์แหละไปถึง เนาะ ในโซนของ ร้านโต๊ะอาหาร เนาะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ แน่นหรือยังเกือบแน่น นะคะ ทางด้านนี้นะคะเป็นโซนของอาหารซึ่งที่เราได้แจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นไลฟ์แล้วนะคะว่าร้านอาหารทั้งหมดนะคะเป็นร้านอาหารของมัสยิดทั้งหมดนะคะไม่ได้เป็นร้านอาหารจากภายนอกนะคะในส่วนของภายนอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของเสื้อผ้าแล้วก็ ของ ต่างๆนะคะโอ้ยอัลฮัมดุลิลละห์เราเจอเหยื่อแล้วกวนนา มาไกลด้วยอ่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมจ้า เอามองบนมองบน
เราเจอเหยื่อสองคนห้ามหนี อันนี้มาไกลนะแต่ก่อนนี่อยู่คลองหนึ่ง
มาไกล มาไกล บางค้าเรียกบางเนาะอัสสลามุอะลัยกุมจ้า
แต่ก่อนนะมาจาก แต่ก่อนไกลเจอคลองหนึ่งอนุไกลกว่า
สลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เดี๋ยวพุทธนาเราแป๊บนึงนะคะสักครู่นะคะ อันนี้อาจารย์ไตมียะ อาจารย์ไตมียะโตมิ
ครับผม
นะคะ เฮ้ยคุณพุทธนาอย่าเพิ่งไปช่วยเราทำมาหาอันนี้ก่อน ไตมียะอย่าเพิ่งอันนี้นะคะเป็นเพื่อนสาวสมัยก่อนอยู่คลองหนึ่งเดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่อิสลามิยะอ้าวเธอหนีเราเลยจะไม่คบเรากับวันนี้แหละ เดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ใกล้บ้านใกล้เราแล้วใช่ไหมอยู่ตรงไหนอ่ะ อ่ะเรียกสามีรอถ่ายรูปอยู่
หลอกเขินอายเขา
แน่แฟนเดี๋ยวถ้าเราย้ายไมค์ไปให้สามีสามีจะบอกอย่างนี้อีกไหม วันนี้นาได้ไปตรงไหนพุทธนาได้ไปตรงไหนมาแล้วบ้างอ่ะ ได้ไปตรงไหนมาแล้วบ้าง
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วส้มตำอร่อยมาก
แต่มิยะล่ะคะอาจารย์ตามิยะไปตรงไหนมาบ้างแล้วคะวันนี้
ทุกตรงแล้วครับ
ทุกตรงแล้ว
ทุกตรง
ขอภาษากลางเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาแป๊บ อาจารย์ตามิยะไปดื่มน้ำชามาหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
ถ้าเธอตอบอย่างอื่นก็ได้นะ
ก็มันมีตัวเลือกแค่สองอย่างอร่อยกับไม่อร่อย
เธอจะตอบว่าไม่อร่อยก็ได้นะแค่อาจารย์ก็ฮัดอยู่ข้างหลังแค่นั้นเอง
อร่อยดีกว่า ถ้าไม่ออกสื่อก็อาจจะ
แล้วอาหารล่ะไปมาหรือยังเข้าไป
เรียบร้อยครับเหมือนเดิมปีนี้สาว่าสเต็กนุ่มมาก
ครัวซอและศึกษาได้ยินไหมคะ
สเต็ก ผมหมดสเต็กไปประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วเนี่ย เอามาให้หลานกินเอาอีกเอาอีก
เอา มาตั้งไกลมาจากอัมพวาเชียวหนาเธอต้องเดี๋ยวกว่าเธอจะกลับไปถึงเธอก็หิวอีกแหละ
ครับผม
อ้าวอาจารย์
เดี๋ยวเห็นนะใครดูเนี่ย
ฟารุกสวนดีอยู่ไหนคะ น้อง
มีคนตามหา
มีคนตามหาอยู่อาจารย์นาฟิซาโตมินะคะมีคนตามหาอยู่ด้วยแหละ ต้องถามอาจารย์ตามิยะก่อนในฐานะที่มีลูกนี่จูงอยู่เนี่ยเดินงานสุเหร่าแดงแล้วเป็นไงมีความสุขไหมพาลูกกระโตงเตงมาสองมือมีความสุขไหม
มีความสุขมากเลย
ขอบคุณพุทธนามากเลยค่ะ
เพราะว่างานสุเหร่าแดงไม่มีของเล่น มีความสุขมาก
เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ไหมเวลาลูกบอกเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวย้อจะชวนไปงานสุเหร่าแดงลูกบอกไม่ไป สุเหร่าแดงไม่มีของเล่น
เนี่ยเขาก็พยายามเดินหาอยู่ว่าร้านของเล่นอยู่ไหนแล้วก็บอกอ๋ออยู่ซอยนู้นซอยนี้ก็ หลอกไปเรื่อย เพราะว่าไปงานสุเหร่าต้องเจอของเล่น มีความสุขมีความสุขนะครับอาหารอร่อยการบริการชั้นเลิศ
ก็ ค่ะ
เป็นแบบอย่างที่ดีมากนะครับผมครับครับครับ
มาชาอัลลอฮ์นี่เราไม่ได้เขียนสคริปต์ให้นะ
ไม่ จากใจครับจากใจ
ทำดูแล้วนะคะอาจารย์ไตมียะโตมินะคะท่าน
ครับผม ครับผม
มางานมัสยิดของเราเนี่ยทุกปีทุกปีเลย
อินชาอัลลอฮ์ครับอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับผม
นะคะอินชาอัลลอฮ์ นะมาจากอัมพวาจังหวัดอะไรนะ
อินชาอัลลอฮ์จะเจอกันทุกปีครับผม สมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามไม่ใช่ใกล้ๆนะ ขอบคุณอาจารย์ไตมียะนะคะขอบคุณ
ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครอบครัวของอาจารย์ไตมียะด้วยนะคะที่มา เป็นกำลังใจให้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากขออัลเลาะห์คุ้มครองนะคะเดินทางปลอดภัยอัลเลาะห์คุ้มครองค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ในส่วนนี้นะคะเป็นส่วนของร้านอาหารที่ค่อนข้างที่จะมีผู้คนคับคั่งอยู่นะคะสตรีทฟู้ดฝากกระซิบมาว่าสตรีทฟู้ดก็มีนะ มีให้บริการอยู่ทางด้านริมคลองนะคะถ้าหากว่า ตรงนี้เป็นอาหารส่วนมากแล้วจะเป็นอาหารหนักเนาะเป็นกับข้าวนะหากว่าสนใจในส่วนของเบาๆขนมหวานเชิญด้านริมคลองหน้ามัสยิดได้นะคะ
ตรงนี้อาจจะ คุยตรงนี้แล้วยังคุยกันเรื่องคุยยังไม่จบเราย้ายที่กันดีกว่าก็ไปโซนริมคลองนั่งห้อยขาทีนี้ก็อยากเหลากันยาวไปเลยนะคะ
ประมาณนั้นจ้ะ
จะอยู่รอดูกิจกรรมเวทีปลอดเสียงเครื่องดนตรีของเราเลยก็ได้นะคะหลังมักริบเป็นต้นไปนะคะอินชาอัลลอฮ์
ประมาณนั้นอินชาอัลลอฮ์วันนี้เนี่ยสอนและศึกษามีกิจกรรมหนึ่งมาร่วมด้วยนะคะเป็นการสุนทรพจน์นะคะเป็นการกล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาอังกฤษนะวันนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราลองรับชมนะคะเดี๋ยวช่วงหลังมักริบนะจะเป็นกิจกรรมของเด็กๆเรานะคะในด้านขวามือที่เรากำลังเดินอยู่นี้นะคะจะเป็นจุดรับบริจาคนะคะถ้าหากว่าพี่น้องที่ดูอยู่ในไลฟ์สดนะคะตรงนี้เลยนะคะว่ามีความประสงค์ว่าวันนี้ตั้งใจมาอยากที่จะบริจาคนะโดยเหตุที่ว่าเห็นว่า รายได้จากงานประจำปีของสุเหร่าแดงของเราเนี่ยส่วน ก็จะนำไปใช้จ่ายในส่วนของ เพื่อสับบุรุษและเพื่อเยาวชนเพื่อทุกคนในสุเหร่าแดงแห่งนี้นะคะอย่างเช่นเพื่อจัดการศึกษาของเยาวชนการศึกษาของคุณครูการศึกษาของผู้ใหญ่ในชุมชนนี้ด้วยนะคะ
ส่วน ทุกบาทถ้าเรียกว่าทุกบาททุกสตางค์นะคะรายได้ทั้งหมดจากงานมัสยิดนะคะที่เรามักจะเห็นในการ์ดว่าใช้ไปในภารกิจของมัสยิดใช้เพื่อภารกิจของมัสยิดนะคะหลักๆเลยของมัสยิดก็คือเรามีโรงเรียนฟัรดูอีนที่อยู่ในการดูแลของมัสยิดนะคะซึ่งนักเรียน
ค่ะ จ้ะ
นักเรียนทั้งหมดของเรา
เอาเป็นฟัดดูอินใช่ไหม
ใช่นักเรียนฟาดูอีนนะคะ
อินชาอัลลอฮ์อยู่ที่ประมาณ 466 คนด้วยกันนะคะจากนักเรียนชั้นอนุบาล
ค่ะ
1 จนกระทั่งไปถึงนักเรียนฟัดดูอินชั้นปีที่ 6 นะคะ และนอกจากเรื่องของการศึกษา ในตัวบุคคลแล้วเนี่ยเราก็จัดการศึกษาลงกระจายตามพื้นที่เลยผ่านวิทยุกระจายเสียงนะคะผ่านคลื่นเสียงสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้
ใช่
FM 100.75 วิทยุสุเหร่าแดงนะคะก็คืออันนั้นก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันเนาะเราก็ใช้รายได้จากตรงนี้เหมือนกันนะคะไปเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของการจัดทำวิทยุสุเหร่าแดงนะคะ แล้วมีอะไรอีกค่าใช้จ่ายเอาที่เราทำได้เอาที่เราพอที่จะ จำได้นะคะจริงๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องภารกิจของดารุลอาบิดีนของสุเหร่าแดงนี่ออกมีจำนวนมีหลายอย่างนะคะมีหลายโครงการมากๆเลยต้องเป็นการใช้มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ เป็นการศึกษานะคะเราให้การศึกษาไม่ใช่แค่เฉพาะเด็ก
อ่าฮะ อ่า
การศึกษาตลอดชีวิต
ใช่ อือฮึ
ที่เราเรียกนะคะการศึกษาตลอดชีวิต
จ้ะ อ่าฮะ
ถ้าสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยในวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาก็จะมีการเรียนการสอนที่เราใช้ชื่อโครงการว่าโครงการยกระดับความรู้ชุมชน
อือฮึ
มัสยิดดารุณอาบิดินสุเหร่าแดง
อือฮึ
ซึ่งเราได้เปิดโครงการนี้ต่อเนื่องมาเป็นเวลา
เอาอีกละ
เรื่องเวลาคุยช้าจะเวลาในจอดตลอด
เวลาก็จะหยุดไปนิดนึงก็ทำดีแล้วยาวนานพอสมควรนะคะแล้วก็ท่านอิหม่ามก็เน้นในส่วนของการสร้างความรู้ให้กับผู้ใหญ่ในชุมชนนะคะ
ค่ะ
กันกับเยาวชนที่ได้ศึกษาอยู่ที่ฟัดดูอินของดารุนอาบิดีนี้นะคะเพื่อที่ว่าความรู้จะได้ตรงกันอันนั้นคือจุดประสงค์หลักนะคะในการจัดการศึกษาให้กับผู้ใหญ่
การศึกษาของนักศึกษาผู้ใหญ่เนี่ย อาจจะเป็นว่า มาทบทวน
อือ
นะคะมาทบทวนมาเพิ่มเติม
อือ
นะในส่วนของการเรียนในตอนที่ยังอายุยังน้อยยังวัยเยาว์อาจจะยังไม่แตกฉาน
อือ อือ
นะหรือว่าอาจจะลืมไปแล้วบ้างในบางเรื่องบางราวที่ไม่ได้เกิดในชีวิตประจำวันที่
อือไม่บ่อยนักไม่พบบ่อยนัก
ไม่บ่อยนักนะคะก็มาเรียนกันในวันอาทิตย์เนี่ยก็เพื่อมา ทบทวนมาย้ำมาซ้ำมาทบทวนกันนะคะเพื่อว่าความรู้เก่าๆเนี่ยมันยังคงอยู่ครบไหม
อือ อือ
ยังอยู่ถูกต้องเหมือนเดิมไหมและเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลบุตรหลานของเราในเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันจะได้ก้าวไปพร้อมๆกันนะคะอย่างตายามุมอย่างเงี้ยสมมุติว่าผู้ปกครองบอกเฮ้ยมันต้องลูบเท้าด้วยสิอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อือ อือ อือ
มันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะอันนี้ไม่ได้ว่าผู้ปกครองเพียงแต่ว่าพูดว่าบางทีอาจจะเผลอเลย
อือ จ้ะ อ่า จ้ะ
อย่างสมมุติในกรณีของการแผลที่เท้าใช่ไหมมันอาบน้ำละหมาดไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องตายามุมมันก็จะอาจจะสับสนเรามีแผลที่เท้างั้นก็ต้องเอาฝุ่นไปลูบเท้าสิอะไรประมาณนี้มันก็
ประมาณนั้น อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ ประมาณนั้นนะคะ
ประมาณนั้นนะคะ
คุณกำลังสอดสายสายตาหาอะไรไหมเนี่ยนักศึกษาผู้ใหญ่ของเราเนี่ย เราก็อยากจะพูดคุยกับเขาหน่อยว่าเรารู้สึกกันอย่างนี้เราคิดกันอย่างนี้
เราคิดไปเองหรือเปล่าคุณนะ
และ <laughs> เราคิดไปเองหรือเปล่าเราก็อยากจะแหม นักศึกษาผู้ใหญ่ของเราตอนนี้คุณนาก็ ยังมองไม่เห็น
เราปัจจุบันนี้นักศึกษาคนนี้เขาก็ไม่ค่อยได้เข้าร่วมโครงการแล้วแหละอาจจะติดด้วยภารกิจอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครูยาของเรานะคะครูยาเขาก็เคยร่วมเป็นนักศึกษาโครงการยกระดับความรู้ชุมชนของมัสยิดซึ่งตัวครูยาเองอ่ะไม่ใช่เป็นสับรุษของดารุณบิดีนใช่ไหมคะครูยาสังกัดอยู่มัสยิด
ห้าม
เอ่อ นึงนะคะพยาน
ช็อตไปเลยครูยาเหนื่อย
เคยช้าขาฉันอยู่ตัวอะไรวะฉันลืม
เอ๊ะฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เร็วๆเดี๋ยวเป็นไฟนี่
ขออีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวเป็นไฟเย็น
มัสยิดซะอาดะตุลอิสลามค่ะของระบม
เรียกระบมนะคะ
ระบมนะคะ
อยู่ระบมนะคะแต่ก็ทำแล้วนะได้สนใจในส่วนของโครงการยกระดับความรู้ชุมชนของเรานะนอกจากเรียนระบมแล้วยังมาเรียนสุเหร่าแดงอีกแหมชาอัลลอฮ์
ครูยานะคะเป็น เรียกซะสนิทเลยว่าครูยาชื่อครูอะไรนะคะ
ชื่อซารินยาค่ะหรือชื่ออิสลามจะชื่อซารอยาค่ะ
อ๋อนามสกุล
ตังระแมค่ะ
ทำไมถึงเรียกครูยาเพราะว่าครูยาสอนอยู่ที่
โรงเรียนซอและศึกษาค่ะ
โรงเรียนสอนและศึกษาอยู่ที่ไหนอะคะครูยา
นี่เลยค่ะด้านซ้ายมือนี่เลยค่ะ
นะคะ อยู่ติดแค่นี้โรงเรียนสอนและศึกษานะคะเป็นโรงเรียนของมัสยิด ภายใต้
เป็น การดูแลของท่านอิหม่ามของเราเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าท่านอิหม่ามอับดุลกอฮาดมนัสวกุลของเราก็
ค่ะแต่ว่าในสังกัดอยู่ในของ องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ถือว่าเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ
นนทบุรีนะคะ ค่ะท่านอิหม่ามของเราเป็นประธานใช่ไหมคะประธานอะไรนะคะ
<laughs> ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาค่ะจ้าคุณยาจ๋ามีสเต็กใช่
ค่ะครูยาขายอะไรอ่ะ
เล็กค่ะใช
ไหมอุปกรณ์สเต็กใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินไหมคะว่าลูกค้าสเต็กเขาพูดอะไรเกี่ยวกับสเต็กได้ยินไหมคะ
่
ได้ยินไหมเมื่อกี้มีลูกค้าเขาชมสเต็กนะครูยา
โอ้ยสเต็กอร่อยมากสเต็กเนื้อนุ่มน่ากินหมดตังไปหลายพันแล้วกับสเต็กวันนี้
แต่เมื่อสักครู่ อาจารย์ตามิยะบอกว่าปีนี้เนื้อนุ่มมากแสดงว่าปีที่แล้ว
เอ๊ะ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 แล้วปีที่ผ่านมา
นุ่มน้อยกว่านี้ค่ะ
นุ่มมากเช่นกัน
นุ่มนุ่มทุกปีค่ะแต่อาจจะน้อยกว่านี้นิดนึง
เนื้อนุ่มนุ่มที่ผ่านมา
มันอยู่ที่ว่าครูยา
อ่ะฮะ
แต่นุ่มแน่นอนค่ะ
โกรธเคืองใครหรือเปล่า ในการ โอเคค่ะขอบคุณครูยานะคะยังมีครูของเราอีกคนนึงค่ะสีม่วงนี้มาจากสอนและศึกษาครูคนนี้ทุ่มเท แล้วก็จริงจังมากนะคะอันนี้ครูอะไรนะคะ
ครูซันมาค่ะไผนิกาถวายเทียนค่ะ
โอ้ยไม่ต้องใช้เสียงสองหรอกค่ะ
คุณซันมาสอนอยู่ที่
สอนอยู่ที่โรงเรียนซอและศึกษาค่ะ
ถ้าท่านใดที่เห็นคลิปนะคะที่ครูซันมาเขาโปรโมทงานมัสยิดนะคะเขาทุ่มทุนมากเลยครูเป็นห่วงมากเลยกลัวครูซันมาจากเนี่ยวิ่ง วิ่งสะดุดในนี่แล้วก็โอ้โหครูยาค่ะไม่ใช่ครูซันมาขอบคุณนะคะขอบคุณครูซันมาขอบคุณคณะครูจากโรงเรียนสอนและศึกษานะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันกับสับบุรุษมัสยิดของเราในทุกๆคนนะคะขอบคุณมากค่ะ โอ้ยเดินมาทางนี้เห็นข้างหลังน่าจะเป็นท่านอาจารย์อาริฟเซนยอหรือเปล่าคะ ท่านอาจารย์อาริฟไม่ได้ยินหนูแล้ว เราต้องรีบเดิน อัสสลามุอะลัยกุมค่ะขออนุญาตทักทาย เราก็แม่ <laughs> คนเขาก็จะคุยกันเนาะเราก็ ในช่วงนี้นะคะแขกก็ทยอยกันมานะคะเพราะว่าถ้าเป็นหลังมักริบเนี่ยจะปัญหาเรื่องของการจอดรถจะเป็นปัญหาใหญ่ในทุกๆที่แหละถ้ามีงานแล้วไปหลังมักริบเนี่ยที่จอดรถมันจะค่อนข้างที่จะพอสมควรนะคะท่านอาจารย์อาริฟนี่แล้วก็ท่านอาจารย์
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะท่านอาจารย์จากสุเหร่าเขียวนะคะได้ให้เกียรติมาร่วมงานมัสยิดของเรานะคะขอทักทายขอให้อาจารย์อาริฟทักทายแขกของงานของเราหน่อยนะคะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับช่วงเวลาสั้นๆนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ เราได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการจัดงานมัสยิดดารุลอาบิดีน นะครับของท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนนทบุรีท่านอาจารย์อิหม่ามอับดุลกาฮาร์นะครับในวันนี้เมื่อสักครู่ก็ได้นั่งคุยกัน นะครับสจ.มโนชสมนัสแล้วก็อีกหลายๆท่านท่านอิหม่ามดร.อุมัรเจริญสุขแล้วก็บรรดาครูบาอาจารย์ของทางเรียนอิสลามสุเหร่าเขียวหลายๆคน ก็อัลฮัมดุลิลละห์อยากจะบอกสิ่งหนึ่งที่ เราคุยกันอยู่เป็นประจำ นะครับเห็นภาพบรรยากาศการจัดงานมัสยิดดารุลอาบิดีนก็ประทับใจ หลายๆภาคส่วนในเรื่องของการ จัดการในส่วนของร้านค้าอาหารและก็เรื่องของน้ำชา จริงๆที่อยู่นานเนี่ยเพราะว่ามานานแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกลับไปสอนหนังสือนักเรียนปเนาะนะครับแต่ว่าจะมาดูตรงจุดน้ำชาเท่านั้นเอง
อ๋อมาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์
นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบอัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์
นะครับแล้วก็เพื่อนครูหลายๆคนเขาก็ฝากชมมาด้วย มันคือความสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็ มันเป็นเรื่องที่เราจะกลับไปประยุกต์ใช้บ้านเราเหมือนกัน
ค่ะอัลฮัมดุลิลละห์อาจารย์อาริฟคะเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกินไปก็คือโครงการยกระดับความรู้ชุมชนของมัสยิดใช่ไหมคะเราก็จะมีท่านอิหม่ามที่เป็นยืนหลักในการให้ความรู้อยู่ก็ตรงนี้ก็กระซิบอาจารย์อาริฟสักหน่อยหนึ่งจะได้ไหมคะวันอาทิตย์ 10 โมง
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ นะครับถ้ามีโอกาสอินชาอัลลอฮ์
ประชาชนทุกคนได้ยินนะคะ
นะอินชาอัลลอฮ์ ถ้ามีโอกาสนะครับอินชาอัลลอฮ์เพราะว่าโดยปกติแล้วก็สอนหนังสือทุกวัน นะครับสอนหนังสือ7 วันเลยเหมือนกันแต่ว่าด้วยความเกรงใจนะครับท่านอิหมัมก็ผมเรียกเป็นพี่เลยละกัน
ค่ะ
นะเป็นพี่ลูกพี่เลยละกันนะครับเพราะว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือก็ยินดีนะครับอินชาอัลลอฮ์
ค่ะ
นะครับ
อันนี้อาจารย์อาริฟยินดีแล้วอินชาอัลลอฮ์นะคะเดี๋ยวเราก็จะประสานติดต่อไปนะคะ
ญะซากุมุลลอฮ์นะครับขอบคุณมากครับ อาจารย์ทุกท่านครับผมครับ
<laughs> ขอบคุณอาจารย์อาริฟนะคะขอบคุณมากขอคุ้มครองนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงจ้า